Nest ไปลูก
ไบรท์ต้องไปทำไอ้ร้องมาจอยร้องมาจอยแล้วแล้วร้องจริง ๆ ให้ให้ครูคิมครูคิมดู เพราะว่าตัวสวิงของตรงเนี้ยมันจะได้พร้อมกับ ตอนนี้มันเหมือนแบบก้นกับปากมันไปไม่พร้อมกันอ่ะเออ
ดูไม่ smooth
อ๋อรมมาจอยรมมาจอยอย่างเงี้ย
เออมันต้องต้องหาจังหวะ
อ๋อรมมาจอยรมมาจอยโอ้
โอ้ยแล้วมันโอ้ยมันจะได้มันมีมีอาการโอ้ย
โอ้ยมันเป็น
ผมโซ่ด้วยนะ เดี๋ยวให้ครูดูนะเราทำไหนไว้อะ
โอ้ยซิดนะเออเต็มสวิงนะ
จริงและอะไรก็ดูไม่มันจะทำอะไรก็งั้นงั้นไม่เห็นจะน่าสนุก เบื่อเบื่อกำลังจะกลับไปนอนพอดีเธอเดินมาย้อนสอนมาทำให้ฉันสะดุด ว้าวโดนเลยโดนเลยยอมรับว่าโดนจะทำเอาใจที่ยังยังมันมันไปทั้งกระจุก เดินเล่นไม่เอาไม่กลับไปนอนเจอเธอแล้วใจมันร้อนร้อนตาโตจนแทบจะหลุด ตะลึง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 ตึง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 ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงเธอทำให้ฉัน ตะลึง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 จนอันนั้นนี้ต้องคุยจุยจุยเข้าไปคุยและต้องลุยให้ถึงที่สุด บอกยอมไม่ยอมให้กลับไปนอนก็เธอเล่นเดินมาย้อนสอนอย่างเงี้ยไม่ยอมให้หลุด จะจะจะจอเลยจอเลยยอมรับว่าจอนะจะทำเอาใจที่ยังยังมันมันไปทั้งกระตุกอุ้ย สุดๆยิ่งคุยก็ยิ่งได้รู้เธอเป็นอะไรที่อู้หูเล่นเอาตะลึงไม่หยุด ตะลึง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 ตึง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 ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงเธอทำให้ฉันตะลึง ตะลึงตะลึงตะลึง
หน้าด้วยหน้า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 
Go คนนี้ let's go เห็นเธอแล้วใจ go slow You take my heart and my soul ลุยแล้วกับเลย okay bro เธอทำให้ฉัน ตะลึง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 ตึงตึงตึง เฮ้เฮ้ฟังนี่ตะลึงเล็กอยากแล้ว เขาไม่แต่ตาตะลึงได้แล้ว ตึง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 เธอทำให้ฉันนะตะลึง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 ตึงตึง
โอ้ยเหนื่อย
มาติดมาเครื่องติดตอนท้ายอ่ะ
หลังสุดอะ part หลังสุด
ภาษาไทย
เนสเนสมาเครื่องติดตอนท้ายแหละ
ภาษาไทยปนอังกฤษ
อ๋อตอนแรปเหรอพูดถึงตอนแรปภาษาไทยแต่ท้ายสุดน่ะภาษาไทย
มันต้องมาอย่างนั้นน่ะ
แบบ
หน้าตาแบ๊วแบ๊วอะไรแบบ
ต้องแบ๊วเหรอคะ
อ้าวแล้วมันเป็น feel ไหนอะ
อ๋อหนูก็นึกว่าภาษาอังกฤษภาษาอะไร
อ้าว feel ไหนอะครู acting ว่าไง
ตอนแรกมาแบบ ค่ะ
ไม่มีใครถ่ายให้เนสขอบคุณ
ใช่ปะ
เออไบรท์ไม่ได้ถ่ายให้เนส
ครูไม่ได้บอกว่ามาแบ๊วแต่ว่าก็คือเป็น
มันไม่เชิงแบ๊วแต่มันแบบ
ใช่ค่ะก็คือเป็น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 สาวสวยเป็นบาร์เทนดี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเนสแต่เนสทำตรงเนี้ย วันเนทเนททำอ่ะมันฮาครูก็เลยบอกว่าเอาตรงเนี้ยฮาได้แต่
เขาไม่อยากได้ตลก
แต่ว่าตรง อ่าตรงเล่นเป็นฟลามิงโก้ค่ะให้เป็นสวยก็คือเป็นเป็นคนแบบว่าฉันตลกแต่ฉันก็สวยได้นะพอพอสวยได้ค่ะเออพอสวยเสร็จแล้วก็มา ตะลึงตะลึงสองอันเนี้ยสามารถกลับมาเป็นคนเดิมที่แบบมา entertain คนดูได้อะค่ะ แต่ขอสวยแค่ตอนฟลามิงโก้ให้แบบ
แค่ฟลามิงโก้คือสวย
ใช่ค่ะ
แต่ที่เหลือ
แต่ที่เหลือ
พอหลังฟลามิงโก้ก็เป็นเป็นแรปเราก็แบบหวานเสน่ห์สุดฤทธิ์เงี้ย
ค่ะ
You take my heart my soul เงี้ย
ร้อยร้อยร้อยมันมันมัน
อีกทีไหมไม่ได้ถ่าย
เออ
อีกที
เอ้าไปไม่ได้ถ่ายเหรอ
ไปนั่ง
ให้เป็นคนอย่างนี้ เออจำไว้เลย
ดูเพลินไงตะลึงไง
ตะลึงไง
ตะลึงอยู่
เราอุตส่าห์ เราอุตส่าห์ถ่ายให้
เปิดเพลงให้หน่อย
โอ้โหเหนื่อยมาก
แคทไปเปิดเพลงให้แล้วรออยู่ตรงนั้นเลยเดี๋ยวตาแคทละ
ไบรท์โมเตฟิน
จริงละ
อะไรเนี่ย
โอ้ใช้พลังงาน นะ
วันนี้ส้ม วันนี้ส้มไม่กูเลย วันนี้ส้มบรรณาการไม่มีขนม
ไม่มีเครื่องบรรณาการเหรอ
เยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
จริงและอะไรก็ดูไม่มันจะทำอะไรก็งั้นงั้นไม่เห็นจะน่าสนุก เบื่อเบื่อกำลังจะกลับไปนอนพอที่เธอจะมาย้อนสอนมาทำให้ฉันสะดุด วูโดนเลยโดนเลยยังรู้ว่าโดนจะทำให้ใจที่ยังยังมันมันไม่ทันกระจุก ไม่เอาไม่ ไปนอนก็เธอเดินร้อนร้อนตาโตจนแทบจะหลุด ตะลึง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 ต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 ึง
แรงหมดแรงหมด
เธอทำให้ฉัน ตะลึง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 
สวยสวยสวย จริงจริงจริงเออเออ เออ
Go คนนี้ let's go เห็นเธอแล้วใจ go slow You take my heart and my soul จะลุยแล้วกับไล okay bro เธอทำให้ฉันตะลึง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 ตึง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 ตะลึงตึงตึงเฮ้เฮ้เฮ้ฝั่งนี้ตะลึงได้แล้วอ้าวอ้าวอ้าวกูกำตะลึงได้แท้ ตึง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 ตะลึงตึงเจ้ามาทำให้ฉันตะลึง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 ตึงตึง
หมดแรงชอบนะมัน
โอเค
เออพอแล้ว
โอ้โห
มันมันมัน